สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดตรงกับชาวลัคนาธนู ลัคนาสิงห์ ลัคนาเมษนะคะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้ราศีก็ได้ค่ะ ราศีเดือนเกิดนะคะ ใครที่มีปัญหาในความรักนะคะ อย่าเอาคลิปนี้ไปเป็นการตัดสินความรักของคุณนะ คนที่ฟังแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกว่าใช่นะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ชาวธาตุไฟความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ขออนา เอ่อ ขออดีตของคุณห้าใบนะคะ หกเหรียญ ราชินีถ้วย ราชินีดาบ สามเหรียญนะคะ แล้วก็ The Lover ชาวธาตุไฟคุณมีอดีต มีความรัก มีความรักฝังใจกับคนรักของคุณนะคะ ตัวคุณเองมองว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกอ่อนไหวเนาะ รู้สึกอ่อนไหวกับความรักในครั้งนี้ มันอึดอัดด้วย มันอึดอัดเพราะอะไรล่ะ มันอึดอัดในความสัมพันธ์ ราชินีดาบ แต่คุณก็ยัง ยังจะไปต่อนะคะ บางทีอาจจะถูกคำพูด ใช้คำพูดคำจา โดนกระทำทำร้ายจิตใจก็ได้นะคะ ตัวคุณเองอยากจะพิสูจน์ความรักตรงนี้ อยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนยังไงนะคะ แล้วก็มันก็มองว่า บางทีคุณอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี มีคนคนหนึ่งเขาหยิบยื่นความสัมพันธ์ไม่ดีให้คุณ มี อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดก็ได้ค่ะ มันมีความรักอยู่ในนั้นน่ะ แต่คุณก็ออกมาจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆด้วยความรักนั่นแหละค่ะ ก็เพราะรักนั่นแหละ จึงต้องเดินออกมาจาก ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ มันมีความคิดถึงคนคนนึงเนี่ย มัน มันตึง มัน ฝังอยู่ในหัวตรงเนี้ย มันนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงเรื่องราวอดีตที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมากับคนคนนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอห้าใบนะ ขอห้าใบให้กับ ชาวธาตุไฟค่ะว่า มันจะ เป็นอย่างไรนะคะ The Hermit หนึ่งไม้เท้า เจ็ด ไม้เท้า ห้าดาห้า ห้าไม้เท้า เก้าเหรียญ อืม เนาะ ไม่รู้ว่าตัวคุณ เบื่อหรือเปล่า สันโดษ ไม่มีอะไรเลยในลิ้นชัก ไม่มีความรู้สึก รักคิดถึงแต่ไม่แสดงออก อยากจะเป็นโสดอยู่อย่างนี้ อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆบ้าง อยากจะดูใจตัวเองด้วย หนึ่งไม้เท้า เอาความคิดถึง เอาความรู้สึก ไปทิ้งไว้ เอาไปพิงไว้ นะคะ ยังเหมือนกับว่ายังไม่อยากจะเดินหน้าไปต่อกับความรักกับใครทั้งนั้นแหละ นิ่งเงียบ นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเขา แบบบางครั้งคุณเองก็อยากจะกลับไปง้อ กลับไปคืนดี กลับไป ไป เมื่อไหร่ก็ตามอะ ถ้า ถ้าคุณ กลับไป คุณก็จะเจอคนคนนี้มัน move on ออกไปไม่ได้ move on ออกไปเป็นวงกลมไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องวุ่นวายทะเลาะเบาะแว้งกับคนหลายๆคน คุณอาจจะมีปัญหากับญาติพ่อแม่พี่น้องของเขาด้วยก็ได้นะ บางทีตัวเขาเองก็อาจจะมีปัญหากับญาติพ่อแม่พี่น้องของเราด้วย หรือตัวคุณเองกับเขาอะเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน แบบว่าเขาเหมือนกับ ทางสังคมยอมรับ แล้วก็มองเห็นคุณกันเป็นครอบครัว คุณอาจจะเคยแต่งงานกันมาแล้วก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะห่างๆกันแยกกันอยู่ ขอไพ่อนาคตห้าใบค่ะ ให้กับชาว ธาตุไฟนะคะ คุณเห็นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกันนะ แต่บางครั้ง คุณก็เหนื่อยกับความรักด้วยนะคะ The Justice แปดเหรียญ The Strength สิบเหรียญ The Devil มันมีการต้องการความรักความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ มันมีการ support ดูแลซึ่งกันและกันอยู่ คุณดูสิ เนี่ยเห็นไหม สองคนดูแลกันนะอาจจะเป็นอะไรอะ เรื่องเงินก็ได้ที่คุณอยู่ด้วยกัน มีธุรกิจร่วมกัน มีธุรกิจที่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะ ออกมาจากความสัมพันธ์ได้ เพราะมีธุรกิจร่วมกัน ต่างคนก็ต่างหาเงิน แบบบางทีบางคน บางคู่อะค่ะ หาเงินเก่งนะคะ เหนื่อยนะ แต่ก็ต่างคนก็ต่างเอาใจ รู้วิธี รู้เอาใจ รู้ คุณค่าของกันและกัน มีวิธีการที่จะรู้ใจกัน คุณรู้จุดอ่อนของเขา เขารู้จุดอ่อนของคุณ เขารู้ว่าคุณชอบอะไร คุณก็ชอบอะไร คุณก็ชอบในแบบที่ของคุณ The Devil มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันในการออกมาหรือ move on ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาอาจจะ support คุณในเรื่องการเงินก็ได้ คุณอาจจะ support เขาทางด้านจิตใจก็ได้ มันออกมา มันออกมา มัน มันยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันอยู่นะคะ มันมีความผูกพัน อาจจะเป็นความผูกพันในชาติปัจจุบันหรืออดีตชาติก็ได้ที่คุณสะสมบุญบารมีมาร่วมกันน่ะ มันเลยทำให้คุณเวลาจะ move on มาจากคนคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตคู่กันมายาวนานออกมายาก เพราะว่าจิตเดิมของเราอ่ะมันดึงดูดซึ่งกันและกันภายใน มันไม่ใช่เป็นภายนอกนะคะ ไม่งั้นน่ะ คนตาบอดหูหนวกที่เขามองอะไรไม่เห็นน่ะ เขาก็ไม่มีคู่สิ คุณเห็นไหมว่าคนบางคนที่เขาหูหนวกตาบอด เขาก็ยังเจอคู่ของเขา คนพิการแข้งขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเจอคู่ในแบบของเขา มันเป็นจิตสัมผัสภายในอะค่ะ มันไม่ได้เป็นจิตสัมผัสภายนอก ภายนอกนี่มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึก ที่ตามองเห็นเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า บางทีอะจิตสัมผัสภายในอะถ้าอะไรที่มัน ตรงกันมันใช่อะแป๊บเดียวมันก็คลิกกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายให้กับคู่ของชาวธาตุไฟกันดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ตอนนี้คุณรู้แล้วแหละว่า เขาคุณคิดยังไงกับเขานะคะ ขอไพ่ ห้าใบ ดูอนาเอ่อดูอดีตนะคะของ คู่รักของชาวธาตุไฟว่าเขาจะบอกอะไรกับคุณ เขาก็บอกว่า เขารู้สึกดีนะคะสามถ้วยสองถ้วย หนึ่งไม้เท้า King of Cup ราชาถ้วยแล้วก็ Ten of Wands เขามองว่า เขากับเขาเจอคุณแล้วมันรู้สึกดีสองถ้วยสามถ้วย แต่มันมีความสัมพันธ์สองคนสามคนเข้ามาอยู่ในวงจรนี้ด้วยนะคะ มันเป็นวงจรของ ความรู้สึกดีๆของใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ของคนสามคนด้วยอะค่ะ แล้วมันก็มีความรักอยู่ในนั้นนะคะคุณกับเขาคือต่อให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีมือที่สามเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ยังไงอะชาวธาตุไฟ มันก็มีความรักอยู่ในความสัมพันธ์นะคะมันมองอนาคตไปด้วยกันมันแบกรับภาระเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปด้วยกันเขาอยากจะบอกว่า คุณกับเขาว่าได้เจอประสบการณ์อะไรต่างๆมาด้วยกันมากมายเหลือเกินมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี มองเห็นสิ่งดีๆซึ่งกันและกันมอบให้กันมองเห็นความรู้สึกที่ดีที่ไม่มีใครมาสามารถทดแทนความรักตรงนั้นได้นะคะเขามองแล้วว่าคุณเป็นเหมือนคู่เป็นเหมือนโซเมตบางครั้งอาจจะยอมด้วยซ้ำไปในมือที่สามคือเขามองว่า ความรักที่มีให้คุณมันเต็มเปี่ยมเต็มล้นต่อให้คุณหรือมีมือที่สามเข้ามา ไม่สามารถทดแทนความรักตรงนั้นจากคุณไปได้เลยเดี๋ยวขอไพ่ขยายห้าใบ Six of Swords Three the X The Empress Seven of Cups The Fool แล้วก็ สิบถ้วย มันมีการนึกถึงเรื่องราวต่างๆจริงๆ คุณกับเขามัน มันบอกว่าเขามองว่าคุณดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูก คุณเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาถือ ถือไม้เท้าพร้อมกับอุ้มท้องไปด้วย มีสุนัขสองสามตัวที่เขาจะต้องดูแล เขาเป็น เขามองว่าคุณดูแลเขาอะทุกๆอย่าง ประคบประงมเขาอยู่ตลอดเลย นะคะ แต่บางทีอะมันมีตัวเลือกเข้ามา มีตัวเลือกเข้ามา มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาให้ ให้เขาได้เลือกให้เขาได้ทำนะคะ เขาก็เหนื่อย บางทีเขาอาจจะทำเป็นคนทำงานหนัก ดูฟูเหนื่อย แล้วก็อยากมีความสุข อยากมีอิสระในการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องการจะมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณด้วย คุณให้เขาได้ไหมครอบครัวที่อบอุ่นที่ไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีมือที่สามเข้ามา คุณทำได้ไหม นะคะ เขาอยากได้ตรงนี้ หรือว่าเขาทำให้คุณรู้สึกเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้ คือเขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้ ให้ ให้เขา ให้คุณกับเขาอะ ต่างก็เป็นครอบครัวกันก็ได้นะคะ มัน มันแยกกันไม่ออกเลยอะ ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เขามองคุณเป็นเหมือนครอบครัว รักคิดถึงแล้วก็ห่วงใยอยู่เสมอ ถึงแม้บางครั้งคุณอาจจะมองไม่เห็นค่าของเขานะคะ เขาก็อยากบอกตรงนี้ว่า คุณคือคนที่ดูแลเขาได้ดีที่สุด ขอไพ่อนาคตของเขา King of Swords The Hierophant King of Wands The Hermit Nine of Wands ตอนนี้ตัวเขาอะ ได้เห็นได้ทำแล้วก็ได้รู้สึก ได้รับบทเรียนหลายๆอย่างที่มีต่อคุณนะคะ เขา เขาเหมือนกับจะตั้งสติ แล้วก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ คอยเป็น อาจเขาอาจจะเป็นคนที่คอยเตือนสติคุณก็ได้เวลาคุณหลุดหลุดทำอะไรไม่ดีไปนะคะ บางทีมันเหมือนกับมันจนมุมอะ มันจนตรอก มัน มันไม่มี มันไม่เหลือใครอะ ถ้าขาดคุณไปคือเขาไม่มีใครที่จะมาทดแทนคุณได้จริงๆนะคะ เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพียงลำพังอะ คือคุณเป็นเหมือนครอบครัวของเขานะคะ คุณเป็นเหมือนคนที่เขาไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน มัน มันมองว่าถ้าไม่มีคุณน่ะ เขาก็ยังอยากจะโสด อยากจะสันโดษ ยังไม่อยากมีใคร ยังไม่อยากคิดถึงใคร ต่อให้ใครมาให้ความสัมพันธ์ที่ดี เขาก็มองว่าไม่เหมือนคุณ ไม่มีใครให้เขาได้มากเท่าคุณ แล้วก็ไม่มีใครเข้าใจเขามากกว่าคุณนะคะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นทั้งครอบครัว เป็นทั้งคน คือมันเริ่มต้นมาด้วยกันทั้งดีทั้งร้ายอ่ะ ต่อให้มีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามา มันก็ตัดขาดคุณออกจากชีวิตไปไม่ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นคนทิ้งคุณไปก่อน หรือเขาเป็นคนดึงมือที่สามเข้ามาก่อน เขามองว่าคุณน่ะดีที่สุด เขามองเห็นค่าคุณที่สุดแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคนดึงมือที่สามเข้ามา เขาก็มองว่าในชีวิตเขาไม่เคยมีใคร มีแต่คุณมาตลอด ถ้าคุณดึงมือที่สามมา เข้ามาในชีวิตความในความสัมพันธ์ แล้วเขาจะทำยังไงอะคะ เขาจะไปต่อยังไง เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีใคร เขาก็มีแต่คุณที่ดูแลเขา ต่อให้คุณจะเคยเจ้าชู้เคยแบบตบดีหรือใช้กำลังอะไรกับเขาอะเขาก็ยอมคุณทุกอย่างเลย ให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ให้กับชาวธาตุไฟกันดีกว่า ดูซิ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ทั้งหมดที่ออกมาอาจจะสลับกันได้นะคะ มันไม่ได้ฟิกตายตัวไปแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะถูกกระทำ หรือคุณอาจจะเป็นผู้กระทำก็ได้ คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจน่ะ ยิ่งทำให้เจ็บ บางทีมันก็ยิ่งมีความผูกพันกันเยอะมากนะคะ ไพ่ออกมาบอกให้ชาวธาตุไฟ บอกว่า คุณมีทางเลือก คุณต้องเลือกให้มันดีๆนะ ระหว่างจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ต่อให้คุณจะต้องเลือกแบบไหน จบปัญหาอย่างไหนนะคะ ขอให้คุณเลือกความสบายใจของคุณเป็นที่ตั้งนะ ชาวธาตุไฟ คุณดูซิว่าอันไหนที่คือคุณต้องชั่งน้ำหนักก่อนว่าเหตุการณ์แบบไหนที่ทำให้คุณเสียใจน้อยที่สุด หรือว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามาเนี่ย คุณก็ยังไม่ต้องเลือกนะ เพราะว่าคุณต้อง ต้องอยู่กับตัวเองก่อน ต้องรู้ใจตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ แต่ถ้าใครยัง ยังมีคนเข้ามาแล้วคุณบอกเลยว่าคุณไม่เลือกใครณตอนนี้ เพราะว่าคุณเลือกไม่ได้ คุณตัดสินไม่ได้นะคะ ซ้ายก็ดีขวาก็ดี จะไปจะ move on มาจากคนรัก มันก็คิดแล้วคิดอีกอะ คิดถึงความดีที่เขามีนะคะ เขาก็มีดีของเขานะ เขาก็มีดีของเขา ต่อให้เขาเคยทำร้ายจิตใจเรา เขาก็ยังมีดีอยู่ ความชั่วร้ายบางทีอ่ะมันจะเกิดขึ้นมาในความรู้สึกของเราในตอนที่เราเหงาเหงาเศร้าๆนะคะแต่ความดีมันก็เกิดเกิดขึ้นมาผุดขึ้นมาทำให้เราตัดสินใจยากนะตอนนี้คุณลังเล แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกไปทางไหนจะ move on ออกมาสักทีเดียวหรือยังยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะได้อยู่กับตัวเองก่อนใครที่โสดก็ยังโสดไปก่อนเถอะค่ะ นะคะถึงวันเวลาที่ดีที่เหมาะสมโชคชะตาเขาก็จะจัดสรรคนที่เหมาะสมให้คุณคุณไม่ต้องไปรีบร้อน คนที่อยู่ในเวลาของคุณได้คนที่ยอมรับตัวตนของคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เขามาชอบนะคะเขาต้องชอบในความเป็นตัวตนของคุณเท่านั้นค่ะ มันจะถึงจะอยู่กันยืดนะคะต่อให้คุณไปปรับเปลี่ยนไป ทำอะไรให้ตัวเองดูดีขึ้นน่ะแต่จิตใจภายในอะค่ะที่มันจะสื่อถึงกันข้างนอกอาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะแต่สื่อข้างในอ่ะมันลึกซึ้งกว่าแล้วก็อยู่กันได้นานแล้วก็เข้าใจกันได้มากกว่าสื่อภายนอกนะคะเอาละค่ะชาวธาตุไฟค่ะยังไงแล้วก็ขอให้คุณโชคดีใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะก้าวเดินต่อไปทุกๆก้าวด้วยความมั่นใจแล้วก็มั่นคงในตัวเองด้วยขอให้คุณโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ